We have detected gravitational waves. We did it.
จริงๆ ถ้าเกิดเอาลักษณะที่เขาเจอจริงๆ ก็คือแค่กราฟยึกยือ จังหวะที่มันยึกยือแค่นี้ 0.2 วินาที ถามว่าทำไมไอ้แค่กราฟยึกยือแค่นี้มันถึงสำคัญกับวงการวิทยาศาสตร์ อย่างแรกเลย มันไม่ใช่แค่กราฟยึกยือธรรมดา มันเป็นกราฟยึกยือที่ เขาพิสูจน์แล้วว่ามันเป็นคลื่นความโน้มถ่วง ซึ่งไอ้คลื่นความโน้มถ่วงเนี้ยเราไม่เคยเจอมาก่อนเลย เราพยายามหากันมาเป็นร้อยปีแล้ว แต่ยังไม่มีใครที่เจอคลื่นความโน้มถ่วงโดยตรง ไอ้ยึกยือเนี่ยคือคลื่นความโน้มถ่วง ถ้าเกิดย้อนกลับไปสมัยไอแซคนิวตันที่เราเรียนมาตอนม.ปลายเซอร์ไอแซคนิวตันเขาบอกว่า วัตถุ ที่มีมวล2อัน จะมีแรงดึงดูดระหว่างกันนั่นคือแบบที่นิวตันอธิบาย แต่ว่าทีนี้เมื่อ100 ปีที่แล้วไอน์สไตน์เปลี่ยนความคิดทางด้านการเคลื่อนที่ของมวลแล้วก็วิธีการมองมวลใหม่โดยที่ว่าทุกอย่างสสารมีมวล มวลจะทำให้ space time ณบริเวณนั้นมีการเปลี่ยนรูปไปเหมือนว่าเรามีผ้าใบขึงไว้ให้ผ้าใบนั้นเปรียบเสมือนเป็น space time นะครับ แล้วเราเอามวลหนักๆวางลงไปในผ้าใบ เราจะเห็นผ้าใบมันยุบลงมา อันนั้นก็คือเปรียบเสมือนว่า space time ตรงที่มันมีวัตถุที่มันมีมวลเนี่ยมันยุบลงไป นั่นเองนะครับทีนี้การที่มวล2อันจะโคจรรอบกันอย่างโลกรอบดวงอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยครับก็เพราะว่าดวงอาทิตย์มันทำให้เกิดหลุมของ space time ทำให้ space time มันยืดตรงนั้น เวลาที่โลกเคลื่อนที่เข้าใกล้โลกก็แค่ เคลื่อนที่ไปตาม space time หรือว่าเคลื่อนที่ไปตามผ้าใบนี่แหละเพียงแต่ผ้าใบมันเว้าลงไปมันก็เลยเว้าลงไปหาดวงอาทิตย์เท่านั้นเองทีนี้ถ้าวัตถุที่มีมวลมากๆเนี่ยสองอันที่มันมีหลุมของมันเองอยู่แล้วในผ้าใบเนี่ย เคลื่อนที่ด้วยความเร่งก็คือมันจะมีคลื่นความโน้มถ่วงมา ทั้งสองอันรวมกันคลื่นความโน้มถ่วงนั้นก็จะขยายให้สูงขึ้นในระดับที่เราพอจะสามารถตรวจสอบได้แล้วเราก็ตรวจสอบคลื่นณจังหวะที่มันรวมตัวกันได้ พอดีการค้นพบคลื่นความโน้มถ่วงครั้งนี้นะครับ ทำโดย ทีมวิจัยที่เขาเรียกกันว่า LIGO เป็นชื่อย่อนะครับคือนำทีมหลักๆโดยสถาบันเทคโนโลยีแคลิฟอร์เนียหรือ Caltech กับ MIT สถาบันเทคโนโลยีแมสซาชูเซตส์นะครับ คือใช้การแทรกสอดของแสงเลเซอร์เรายิงแสงเลเซอร์ออกไป2ทางเป็นรูปตัว L ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเขาออกแบบให้แสงมันวิ่งไปแล้ววิ่งกลับมาแล้วก็หักล้างกันเพราะฉะนั้นที่ตัวตรวจจับจะไม่พบอะไรเลยทีนี้ถ้าเกิดมีคลื่นความโน้มถ่วงมา คลื่นความโน้มถ่วงก็จะทำให้ space time นะแกนหนึ่งยืดแต่อีกแกนหนึ่งหด ทำให้คลื่นที่ตอนแรกมีแล้วหักล้างกันมันก็จะเลื่อนไปหน่อยนึงจากที่มันหักล้างมันก็จะเสริมกันเกิดเป็นสัญญาณที่เครื่องตรวจสามารถวัดได้ หลังจากที่เราได้คลื่นยึกยือนี้แล้วเนี่ยเราเอาเปรียบเทียบกับแบบจำลองทำให้เรารู้ว่ามันเกิดจากการที่ มีหลุมดำมวลมหาศาลหรือหลุมดำที่มีมวลตั้ง30เท่าของดวงอาทิตย์เนี่ยมารวมตัวกัน ซึ่งปกติแล้วไอ้หลุมดำมวล30เท่าเนี่ย ยังไม่เคยเจอมาก่อนเหมือนกันคือปกติถ้าเกิดหลุมดำที่มีมวลประมาณดาวฤกษ์เนี่ยเราจะเจอหลุมดำที่มวลประมาณ5ถึง10เท่าของดวงอาทิตย์ นะครับอันที่3คือเราไม่ได้เจออันเดียวเราเจอ2อันด้วยคือ double มาเลยเป็นหลุมดำที่มวลมหาศาลขนาดเนี้ย ที่เราไม่เคยเจอมาก่อนเนี่ยมารวมกันแล้วนี่ก็เป็นครั้งแรกที่เราเจอหลุมดำขนาดยักษ์2อันรวมกัน ก็ถือเป็นความพิเศษอย่างที่3แล้วอย่างที่4คลื่นความโน้มถ่วงไม่ใช่คลื่นแสง แตกต่างกับแสงที่เรา เคยใช้สังเกตการจักรวาลมาตั้งแต่ยุคกาลิเลโอ แตกต่างมากเพราะฉะนั้นมันเหมือนกับว่าเป็นการเปิด หน้าต่างบานใหม่ ให้กับ วงการฟิสิกส์ดาราศาสตร์ว่านอกจากแสงที่เรามองเห็นที่เราใช้ศึกษาวิวัฒนาการของ จักรวาลของกาแล็กซี่ต่างๆแล้วเนี่ยเรายังสามารถใช้เครื่องมืออื่น ในการที่จะศึกษา ความเป็นไปของจักรวาลได้ ตอนเด็กๆคุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมเราเกิดมาทำไมคนสมัยก่อนเขาสงสัยเหมือนเราอะครับว่าเราเกิดมาทำไมเรามี ไอ้นู่นไอ้นี่ได้ยังไงโลกเกิดมาได้ยังไงอันนี้มันคือจุดเริ่มต้นของเทคโนโลยีต่างๆที่เรามีใช้กันอยู่ปัจจุบันนี้ คือสมัยก่อนเราก็มีแค่ต้นไม้มีอยู่ในถ้ำใช่ไหมฮะไม่มีเทคโนโลยีอะไรเลยถ้าเราไม่สงสัย เราจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยปัจจุบันเราอาจจะยังอยู่ในถ้ำเหมือนเดิม อันนี้ความสงสัยเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นถามว่าเราจะได้ประโยชน์อะไรจากการค้นพบคลื่นความโน้มถ่วง ถ้าตอบในฐานะที่ผมเป็นนักวิจัย เราก็ได้เครื่องมือใหม่ใช่ไหมครับนอกจากแสงแล้วเรายังได้คลื่นความโน้มถ่วงที่จะใช้ศึกษาจักรวาล แล้วบางทีสามารถใช้ศึกษาไปได้เลย สิ่งที่แสงสามารถศึกษาได้ด้วยซ้ำ อันที่สองกว่าที่เราจะเจอคลื่นความโน้มถ่วงเนี่ย มันจะ ต้องผ่านความลำบากมามากมายคือเราต้องพัฒนาเทคโนโลยีไอ้เทคโนโลยีระหว่างทางที่เราพัฒนาเป็นร้อยอย่างเป็นพันอย่างเนี่ยครับมันสามารถเอาไปใช้ได้เลยเพราะฉะนั้นเราอาจจะได้เห็นเทคโนโลยีที่เขาใช้ในไลโก้ เอามาอยู่ในเครื่องอะไรบางอย่างที่เราสามารถเอาไปซื้อใช้ได้ก็ได้ครับในอนาคต ตอนที่เขาประกาศว่าเขาเจอแล้วเนี่ยมันรู้สึกเหมือนแบบ รู้สึกดีใจไปกับเขาด้วยว่าเขาเหนื่อยมาเป็น10ปีหลายสิบปีการทำงานวิจัยต่างๆเนี่ยมันใช้เวลานานใช้พลังงานเยอะอย่างน้อยๆคือได้แรงบันดาลใจว่าเฮ้ย ถ้าเราพยายามต่อไปเราอาจจะค้นพบอะไร ที่ยิ่งใหญ่ก็ได้ เหมือนเป็นการเพิ่มแรงบันดาลใจให้กับตัวเองครับถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากครับ